รู้ไหมครับว่าต่อให้เราอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยเรายังสามารถที่จะเพิ่ม VO2 max หรือว่าความสามารถในการใช้ออกซิเจนสูงสุดหรือความฟิตของร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเราทราบกันแล้วนะครับว่าค่า VO2 max หรือว่าค่าการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายเนี่ยเป็นค่าที่บ่งบอกความฟิตแล้วก็ความยั่งยืนของชีวิตนะครับค่า VO2 max เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าจะสูงที่สุดตอนเราอายุ 25 ปีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับค่าจะค่อยๆลดไป1 cc ต่อเวลาที่ผ่านไป 1 ปีของเรานะครับดังนั้นเรายิ่งอายุเยอะมากขึ้นเนี่ย VO2 max นะครับก็จะต่ำลงครับแต่จริงๆแล้วผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าเราเนี่ยคนที่อายุ 35 ปี 40 ปีขึ้นไปเนี่ยเราสามารถออกกำลังกาย หรือว่าดูแลตัวเองเนี่ยสวนขึ้นมาได้ทำให้ VO2 max เราสูงขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าค่า VO2 max ที่สูงขึ้นเนี่ยเต็มที่เนี่ยครับมันเหมือนเรามีแก้วน้ำหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยคือเป็นน้ำที่เป็นค่า VO2 max ของเราคนที่เป็นนักกีฬาอาชีพครับตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยครับพวกนี้เขาสามารถซ้อมออกกำลังกายอย่างเต็มที่รีดค่า VO2 max ได้สูงสุดแล้วใช่ไหมครับกลุ่มนี้พออายุเยอะขึ้นนะครับ VO2 max เขาจะค่อยๆต่ำลงหรืออาจจะคงที่ประมาณนั้นเองนะครับแต่ไม่สามารถเพิ่มต่อไปได้ แต่อย่างคนธรรมดาทั่วไปแบบเราแบบผมหรือว่าแบบท่านผู้ฟังอะครับที่ออกกำลังกายบ้างไม่ออกกำลังกายบ้างที่ผ่านมานะครับพวกนี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำไม่เต็มแก้วแล้วกันนะครับคือจริงๆค่า VO2 max เนี่ยยังไม่ได้รีดศักยภาพอย่างเต็มที่นะครับเรายังสามารถเพิ่ม VO2 max ได้มากขึ้นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นกลุ่มน้ำไม่เต็มแก้ว และเราออกกำลังกายเป็นประจำจะทำให้ VO2 max เราสูงขึ้นอย่างไม่ยากเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้อันที่ 1 คือหัวใจเราแข็งแรงมากขึ้น จากเดิมหัวใจเราบีบได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมครับออกกำลังกายเป็นประจำออกกำลังกายแบบโซน 2 ออกแบบ HIIT หัวใจบีบตัวได้แรงมากขึ้น เลือดไปเลี้ยงร่างกายได้มากขึ้น VO2 max สูงขึ้นนะครับการออกกำลังกายเป็นประจำนอกจากจะทำให้ตัวหัวใจแข็งแรงนะครับหลอดเลือดก็ยังดีขึ้น มีการสร้างหลอดเลือดฝอยมากขึ้นเรื่อยๆตามกล้ามเนื้อ ตัวกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มไมโตคอนเดรียที่มากขึ้นนะครับทำให้เราสามารถออกแรงได้หนักขึ้น แล้วก็นานขึ้น ก็สามารถเพิ่ม VO2 max ได้สูงขึ้นโดยตรงเลยครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราอายุเยอะขึ้น 40 ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องออกกำลังกายเน้นเป็นคุณภาพนะฮะมากกว่าปริมาณนะครับย้ำว่าเน้นเป็นคุณภาพมากกว่าปริมาณครับผมสรุป 4 หัวข้อสำคัญที่ทำให้เราออกกำลังกายและเพิ่ม VO2 max ได้นะครับอันที่ 1 คือการออกกำลังกายแบบ moderate exercise หรือออกกำลังกายแบบโซน 2 ครับการออกกำลังกายแบบโซน 2 หรือว่า moderate exercise เนี่ยเป็นการออกกำลังกายแบบปานกลาง หรือจริง ๆ แล้วทางการแพทย์หรือว่าทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยคือออกกำลังกายที่ aerobic threshold นะครับคือเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยยังสามารถเคลียร์เรื่องของกรดได้ดีในร่างกาย ต้องออกกำลังกายแบบไม่เบาเกินไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้หนักเกินไป การออกกำลังกายที่ต่ำกว่า aerobic threshold ที่มากเกินไปร่างกายจะได้ประโยชน์น้อยลงครับประโยชน์ของการออกกำลังกายแบบโซน 2 หรือ aerobic threshold คืออันที่ 1 คือสามารถเพิ่มหลอดเลือดฝอยในร่างกายได้ อันที่ 2 คือเพิ่มไมโตคอนเดรียของเซลล์ได้นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นชัดเจน ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดน้ำหนัก แล้วก็ลดความอ้วนได้ ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญในการออกกำลังกายอันดับแรกครับ ต่อมานะครับเป็นการออกกำลังกายชนิดที่ 2 เราเลือกเป็นตัวกระตุ้นแล้วกันนะครับ ตัวกระตุ้นก็คือหมายความว่าเราออกกำลังกายแบบหนักนะฮะแบบหนักทำให้หัวใจมันทำงานหนักมากขึ้นได้เร็วมากขึ้นโซน4โซน5เป็นต้นนะครับทำให้หัวใจมันบีบตัวได้เก่งขึ้นนะครับได้แรงขึ้นแล้วก็สามารถเพิ่ม Vo2 max ได้ดีขึ้นครับการออกกำลังกายแบบหนักหรือว่าเป็นการกระตุ้นเนี่ยทำได้ 2-3 แบบนะครับแบบแรกก็คือ interval เลยครับหรือว่า HIIT ที่เรารู้จักกันก็คือออกกำลังกายแบบหนักสลับเบานะครับหนักสลับเบาหนักสลับเบานะครับพวกนี้ทำให้ Vo2 max สูงขึ้น หรือบางคนอาจจะออกกำลังกายแบบ tempo หรือว่า threshold คือออกกำลังกายประมาณสักโซน4เป็นต้นนะครับใช้เวลาที่นานมากขึ้น พวกนี้สามารถกระตุ้นหัวใจให้ทำงานได้ดีขึ้นอีกแบบหนึ่งครับที่3นะครับก็คือเป็นเรื่องของ strength training exercise คือเรามีหัวใจที่แข็งแรงแล้วใช่ไหมฮะเราเลื่อยฝอยที่แข็งแรงแต่ว่ากล้ามเนื้อต้องตามให้ทันนะฮะถ้าเกิดว่าเราหมดแต่วิ่งอย่างเดียวออกกำลังกายเดียวกันวิ่งอย่างเดียว cardio อย่างเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยเราหัวใจมันฟิตไปไกลละแต่กล้ามเนื้อมันตามไม่ทันก็จะเสี่ยงในการบาดเจ็บเพราะจะวิ่งเร็วขึ้นถูกไหมครับดังนั้นกล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำให้การออกแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับมีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น จะได้สามารถสวนได้นะครับเรามีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยหรือว่าออกแรงได้มากขึ้นนะครับ Vo2 max ก็สามารถเพิ่มได้เช่นกันครับ อันที่ 4 เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ เราเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ progressive load นั่นหมายความว่าเวลาเราออกกำลังกายถึงจุดจุดหนึ่งนะครับที่โซน 2 ที่ออกกำลังกายแบบกระตุ้นแล้วเนี่ย Vo2 max เราจะสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายที่แบบเขาเรียกว่าความหนักเท่าเดิม ร่างกายก็จะไม่ได้พัฒนามากขึ้นใช่ไหมครับ เราต้องใส่ progressive load เข้าไปนะครับ เช่นของเดิมเราวิ่งโซน2อยู่ที่ pace 750 7.50 ใช่ไหมครับ พอเราวิ่งสักพัก 2 เดือนแล้วเนี่ยร่างกายพัฒนาขึ้นแน่นอนนะครับ 750 อาจจะเป็นการออกกำลังกายที่เบาเกินไปสำหรับเรา ก็ต้องเร่งขึ้นมาเป็น 720 730 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือเล่น weight ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเล่น weight แบบสมมติเราเล่น squat นะครับ10กิโลสองข้างก็เป็น 20กิโลใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเล่น 12 ครั้ง ปรากฏว่าครั้ง 12 นี้มันเบาไปแล้วนะครับ ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายพัฒนามากขึ้นอันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถเพิ่ม Vo2 max ได้อย่างยั่งยืนหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปเรื่อยๆครับ ส่วนอีกอันที่สำคัญเช่นกันก็คือเรื่องของการกิน nutrition นะครับอาหารต้องเพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรตีนนะครับต้องกินให้เพียงพอนะครับคาร์โบไฮเดรตกินให้เหมาะสมเลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับแล้วก็ตัวไขมันเลือกกินไขมันที่ดี การนอนหลับพักผ่อนมีความจำเป็นมากนะครับเราควรจะนอนหลับให้ได้ประมาณ 7 ถึง 8 ชั่วโมงอันนี้ครับทำให้เราสามารถพักได้เต็มที่นะครับถ้านอนหลับไม่ดีแน่นอนการออกกำลังกายก็จะส่งผลทำให้ไม่ดีตามนะครับทำให้เราไม่สามารถ progressive load ได้อย่างเต็มที่และดีไม่ดีเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยนะครับเราทำอย่างนี้นะครับให้เป็นไลฟ์สไตล์ของเราสัก 2-3 เดือนนะครับเชื่อผมไหมครับว่าแทบทุกคนเลยเนี่ย Vo2 max เพิ่มขึ้นสูงขึ้นแน่นอนครับถ้าเราออกกำลังกายได้ตรงจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโซน 2 ออกกำลังกายแบบกระตุ้นหัวใจ ออกกำลังกายแบบ strength training นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารเรื่องการนอนให้ดีนะครับรับรองว่า Vo2 max สูงขึ้นแน่นอนครับใครที่ออกกำลังกายมาแล้วเป็นประจำนะครับลองแชร์ให้ผมฟังหน่อยนะครับว่าออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างครับนอกจาก Vo2 max ที่สูงขึ้นนะสูงขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกได้ว่าสุขภาพดีขึ้นครับมาแชร์กันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ